สำหรับครูก็ชื่อครูวีรชัยคองพุทธนะครับ ผู้รับผิดชอบ กิจกรรม ศุกร์หรรษากีฬาฟุตบอล นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือให้นักเรียนได้ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ได้มีความสามัคคีในหมู่คณะนะครับ รู้จักแพ้ รู้จักชนะ รู้จักการให้อภัยนะครับ แล้วก็รู้จักกติกา รู้จักมารยาทการเป็นนักกีฬาที่ดีนะครับ
สวัสดีครับ สาเหตุเพราะชอบเล่นฟุตบอล และจะทำให้ร่างกายแข็งแรง และเพื่อ จะได้ฝึกทักษะ ต่างๆมากขึ้น ได้รู้จักกติกาเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอล มากขึ้น ไม่รู้ตำแหน่งและได้วิธีว่าเล่นเกมการเล่น ของผู้เล่นคนอื่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายขวัญชัยมีสันทัดนะครับ ในกิจกรรมสุขนะครับ ศุกร์หรรษานะครับ ในกิจกรรมวอลเลย์บอล นะครับ วัตถุประสงค์ที่จัด กิจกรรมนี้นะครับ คืออยากให้เด็กมีทักษะ ในการเล่นวอลเลย์บอลนะครับที่ถูกต้อง นะครับ แล้วอยากให้เด็กนั้นมีการพัฒนาให้สูงขึ้นนะครับ เกินกับระดับโรงเรียน นะครับ อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของผมนะครับ ที่จัดกิจกรรม ศุกร์หรรษานี้
รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยค่ะที่เข้าชมรมวอลเลย์นี้ เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆเพื่อนร่วมทีมนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกร่างกายสมรรถภาพทางร่างกายอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจด้วยค่ะ เพราะว่าก็มีคุณครูโต้งเป็นครูฝึกสอนในการเล่นวอลเลย์ครั้งนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุติพรเหล็กกลางค่ะ เป็นคุณครูกิจกรรมติวเตอร์ค่ะ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ของเรานะคะ เป็นการเรียนเสริมคล้ายๆกับการเรียนพิเศษค่ะ เนื่องจากนักเรียนกลุ่มนี้ของเราเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้เรียนพิเศษ หรือเสริมทักษะในการทำโจทย์หรือข้อสอบต่างๆ โดยการเรียนของเราเนี่ยจะมีการเชิญคุณครูที่มีความชำนาญในรายวิชาต่างๆ มาช่วยกันสรุปความรู้ แล้วก็ฝึกทำโจทย์ให้กับนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลินรัตน์เขตทองคำ หนูไม่ได้มีโอกาสเรียนพิเศษแบบเด็กนักเรียนในเมือง เพราะระยะทางและทุนทรัพย์ หนูดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เรียนพิเศษโดยที่ไม่ต้องเดินทางไกลและเสียเงิน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนุจรีพัทยานะคะ เป็นครูที่ปรึกษาของชมรม เกมเก่าเขย่าสังคมค่ะ วัตถุประสงค์ที่จัดกิจกรรมอันนี้นะคะ ก็คือวิชาสังคมอ่ะมันเป็นวิชาที่น่าเบื่อ แล้วก็เข้าใจยากสำหรับนักเรียนนะคะ เราเลยจัดกิจกรรมเกมเก่าขยับสังคมขึ้น โดยการนำเกมเก่าๆในอดีตนะคะมาประกอบใช้กับการสอนเช่น เกมบันไดงู เกมบิงโก เกมจิ๊กซอว์ค่ะ เพื่อให้นักเรียนน่ะได้เกิดความรู้แล้วก็สนุกไปพร้อมกัน
กิจกรรมเกมเก่าเขย่าสังคม หนูรู้สึกประทับใจ เพราะได้ทั้งความรู้และความสนุกในการเล่นเกมเกี่ยวกับสังคม และยังได้สร้างเกมขึ้นจากความคิดของพวกหนู ทำให้พวกหนูรู้สึกมีความสุขมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอนันตชัยหงยศครับ เป็น ที่ปรึกษากิจกรรมศุกร์หรรษาห้องเรียน e-sport ครับ ซึ่งรายกิจกรรมห้องเรียน e-sport นี้เราจะศึกษาเกี่ยวกับการแข่งขัน e-sport การจัดทัวร์การแข่งขันนะครับผม แล้วก็การเป็นนักพากย์แล้วก็เป็นการโค้ชครับผม
สวัสดีครับผมชื่อแคสตาเลยแก้วครับ ผมมีความรู้สึกสนใจเกี่ยวกับด้านกีฬาอีสปอร์ตมานานแล้วครับ เลยมาร่วมกิจกรรมห้องเรียนอีสปอร์ตครับ ผมมีความรู้สึกสนใจเกี่ยวกับเกม Free Fire RoV และอยากมาลองเล่น การแข่งขันกีฬาอีสปอร์ต RoV กับเพื่อนๆครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวสิริพันธ์สลุงสุขนะคะ หรือเรียกว่าครูหงก็ได้ค่ะ เป็นผู้รับผิดชอบกิจกรรมศุกร์หรรษา กิจกรรมนาฏศิลป์เรารักรำค่ะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมนาฏศิลป์เรารักรำขึ้นมา 1. เพื่อฝึกทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายให้ถูกต้องตามหลักนาฏยศาสตร์ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ค่ะ 2. เพื่อให้เด็กรู้คุณค่าทางนาฏศิลป์และตนเอง และ 3 นะคะ เพื่อให้เด็กรู้ประวัติความเป็นมาชุดการแสดงต่างๆ ที่จะได้เรียนรู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภาพันธ์วงขยัน เป็นตัวแทนของกิจกรรมนาฏศิลป์เรารักรำ วันนี้จะมาพูดความรู้สึกที่หนูได้อยู่กิจกรรมนี้ หนูชอบในการรำ สนใจในกระบวนท่ารำ และที่สำคัญนะคะ การรำของหนูสามารถสร้างรายได้และอาชีพได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพื่อให้กิจกรรมนี้ดำเนินการไปโดยดิฉันมีวัตถุประสงค์ทั้งหมด 3 ข้อ ข้อที่ 1 ได้ฝึกและพัฒนาบุคลิกภาพของนักเรียนโรงเรียนบ้านวังเพลิง เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านวังเพลิงมีความกล้า ที่จะเสิร์ฟน้ำหรือมีกิจกรรมต่างๆ ต่อหน้าแขกที่มาโรงเรียน ข้อ 2 ได้ฝึกบุคลิกภาพของเด็กๆ ให้มีการแต่งตัวให้เหมาะสมเมื่อเวลามีแขกมาโรงเรียน ข้อที่ 3 ได้ฝึกสมาธิให้มีจิตใจที่จดจ่ออยู่กับงานที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่
สวัสดีค่ะ ดิฉันมาจากกิจกรรมศุกร์หรรษา MC ความรู้สึกที่ได้อยู่ชมรมนี้ ยังมีความสุข และได้ฝึกบุคลิกในการเสิร์ฟน้ำต่อหน้าแขกที่มีคนอยู่เยอะๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกุลธิดาสินใสนะคะ เป็นคุณครูประจำกิจกรรม นักธุรกิจน้อยนะคะ หลักการที่ใช้ในการจัดกิจกรรมก็คือนักเรียนสามารถนำไปใช้ประกอบเป็นอาชีพนะคะ ได้นะคะ หลักการของการขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการขาย ต่างๆนะคะ ต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ ต่อลูกค้านะคะ
สวัสดีค่ะ
หนูสองคนเป็นตัวแทนจาก
หนู กิจกรรมนักธุรกิจน้อย
นักธุรกิจน้อย
อยากเข้า ที่อยากเข้าเพราะว่า รักในการค้าขาย ได้การคำนวณ และก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้